สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลานะครับในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักกศิลาโหราชาแนลนะครับ วันนี้เป็นวันพุธ วันนี้เป็นวันพุธนะครับที่ 5 พฤษภาคม 2564 เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นนะครับในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน 3 ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่ 1 เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ ช่วงเวลาที่ 2 เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 3 เป็นช่วงเวลาของ สหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกานะครับ เราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรกนะครับ เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 2 หมายเลข 5 หมายเลข 7หมายเลข 0 หมายเลข 1 และหมายเลข 6 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้นะครับไปผสมไปจับคู่นะครับ หรือไปรวมกับเลขของท่านนะครับ ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ ก็จะมี 25 20 แล้วก็ 27 นะครับ เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 2 นะครับช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะครับ จะมีด้วยกัน 6 หมายเลขนะครับหมายเลขแรกก็หมายเลข 3 หมายเลข 9 หมายเลข 6 หมายเลข 8 หมายเลข 4และหมายเลข 1นะครับ เป็น6ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะครับ ท่านสามารถที่จะนำไปจับคู่ไปผสมนะครับหรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ3คู่ จะมี39 36 34นะครับ เป็น3คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะครับ ต่อไป เป็นช่วงเวลาที่3ช่วงเวลา ของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ มีด้วยกัน3ช่วงเวลานะจะมีด้วยกัน5หมายเลขนะครับ หมายเลขแรก หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข6หมายเลข7นะครับ แล้วก็หมายเลข2เป็น5ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลา ที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกานะครับ ท่านสามารถนำทั้ง5ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่นะครับหรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ2คู่ ก็จะมี3 4แล้วก็3 2นะครับ เป็น2ชุดที่จะใช้ในช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ นะครับก็ครบแล้วนะครับ3ช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการเจาะตัวเลข และในแต่ละหุ้นของช่วงเวลาต่างๆนะครับให้ท่านนำไปคัดเลขเด่น ในแต่ละหุ้นในแต่ละช่วงเวลาให้อีกด้วยนะครับ และทางสถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นนะครับ และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และทางผมได้เปิดสอนวิชา โหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษนะครับ เพื่อที่ ท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถหาเลขเด่น ของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลิกชั้นสูงนะครับและสูตรจากเลขศาสตร์ ท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหรา ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ก็ครบถ้วนจบเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ